ถอดได้ถกเลยเหรอ
เออ เอส หก เลยหนึ่ง
เดี๋ยวนึง
สองสามเอาเอาเอาโอเคครับ
เดี๋ยวเขาไปเอาแล้ว
ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Toy Story นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยก็เราไม่ได้ทำมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วปะเออ น่าจะนานอยู่ นี่ไกลไปนะ เปิดกล่องรออยู่นะครับ มันมีต้องแปดร้อยกล่องนะ ให้ไปมันเปิดครึ่งหนึ่งก่อน ก็ส่วนโปรโมชั่นครับ ก็ตามนี้เลย มันจะเป็นพวกกล่องต่างๆนะครับ เอาไปเปิดกัน ไม่มีโปรโมชั่นนะ หมายถึงไม่มีเซต มีแค่เซตพันเนี่ย เซตนี้ เซตเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับไอ เขาเรียกว่าอะไรกล่องของในกล่องก็จะมีตั้งแต่ เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า แล้วก็สูงสุดจะเป็น เอส หก นะครับ แล้วก็กล่อง ห้าสิบ เนี่ยจะสุ่มได้แค่ เอส สาม ถึง เอส ห้า นะครับ ส่วนกล่อง หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยจะได้ เอส สี่ ถึง เอส หก เลย ประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดรายละเอียดโทษที วี พี ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มีตั้งแต่ วี หนึ่ง ไปยันถึง เอ้ย วี ห้า นี่ มี วี ห้า มาใหม่ใช่ปะแหมมาใหม่ มาใหม่ ส่วนใครที่แชร์ หก กลุ่มนะครับ ก็ได้รับ วี สาม ไปเลยนะครับผม แล้วก็กล่อง ห้าสิบ อีก หก กล่อง ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวไปรับชมกันเปิดกล่องกัน เอ้ย อีกอย่างหนึ่งขอโทษโทษโทษอีกอย่างหนึ่งเป็นเซตสองพันใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูด้วยนะนะครับ กล่องต่างๆนะเขาก็ให้มาประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดสัก ห้าสิบ กล่องก็พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดกล่องนี้ด้วย กล่องละห้าสิบนะ เดี๋ยวเปิดนี้ก่อนครับ เฮ้ย มันเปิดแบบนี้ได้นี่ ได้ไหมมันเปิดแบบนี้ได้ใช่ไหม มาโคเปิด โอเค ดูกันก่อน ได้พวก เอส สี่ นะ แรสุด นี่ เอส ห้า มาตัวหัวนะครับ แล้วก็ปืนไม่มี เอส ห้า นี่ก็ราคาใช้ได้อยู่ เอส สี่ ไม่มีเลย ไม่มีปืนเลย ส่วนใหญ่ได้ เอส สี่ เอส สาม นะครับ เอส ห้า ได้แค่ตัวหัว นี่ได้ตัวมาอีกอันนึง เปิดกันเพิ่ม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  เพิ่ม ไม่ได้ปืนเลยว่ะ ได้ปืนเราก็พอนะ นี่ได้หัวมา ได้ปืนเลยว่ะ ทุกคน ปืนนี่ค่อนข้างได้ยากอยู่นะ สำหรับผมนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะดวงดีหรือเปล่านะครับ อืมเฮ้ย ปืน เอส สี่ ปืนเก่าปะเนี่ย ไม่เหรอ เออไปแล้วถูกละ เฮ้ย ผมไม่ได้ปืนเลยว่ะทุกคน ไม่ได้ปืนจริง ได้แต่ตัวหัว หรือปืน เอส ห้า มันไม่มีวะ มีดิ เฮ้ย ไม่ได้ปืนจริงนะครับ ครับ นี่ได้แล้วก็บอกหนึ่ง แม่งเปิดต้องหลายกล่อง ก็เดี๋ยวไปดูกล่องอันนี้กัน กล่องละสิบอันหนึ่งเก็บของกัน ครับครับครับ นี่ครับกล่องละห้าสิบก็เปิดทีละสิบอันสิบอัน แล้วก็สิบอัน อ่าหน้าตากล่องก็ประมาณนี้ ครับครับ ได้ เอส ห้า เอส สี่ โอ้โห เอส ห้า ไม่ได้พันเลยว่ะ นี่ได้ปืนมาเต็มเลย นี่ได้ เอส หก มาแล้วนะครับ แล้วก็ขาดปืน เอส หก นะ โอ้โห ไม่ได้ปืนเลยว่ะจะได้รีวิวป่ะวะเนี่ย เดี๋ยวเขาเขาเอาสองพันมาให้รีวิวอยู่นะครับคนในเซิร์ฟยังไม่มีนะ ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็ค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น โปรโมชั่นใหม่ปะไม่แน่ใจเด็กยังไม่เลิกเรียนกันวะ เฮ้ยผมเปิดไม่ได้จริงนะเนี่ยปืนอะ เออได้ปืนละโอเคได้เล่นละ
พี่ต้องทำเสียงบ็อกซิ่งใส่มัน
มานะครับก็ มาเล่น เอส สี่ กันก่อนนะคนไม่ค่อยมีนะครับเซิร์ฟ เขาน่าจะมาดึกๆกันแหละ โอ้โหทุกเมตร ทุกเมตร
ตายหนึ่ง ตัวขาวเจ็บมาก
อื้อหือ ยืนวัดเลยอ่ะอื้อหือไม่ตาย ถึกจังวะ
ในห้อง
เฮ้ยมันถึกจังอ่ะ
เข้าเข้าเข้า
เจ็บมาก
โอ้เพื่อนโคตรแข็งเลยว่ะ
เออเพื่อนโคตรแข็งอ่ะโอ้มันเก็บ เอส สี่ เล่น
อืม
โอ้หัวสามเองเอาไปเลย
ถอยก่อนถอยก่อน
ให้
เออโคตรสุดเลยอะ วีสี่เองอะแต่ว่าโคตรสุดอะ
มีกลิ่นมีกลิ่น
โอ้ ไปกิน
มีกลิ่น
อะไรมันไม่มารวมมาเลย
เกือบเกือบล่วงเหมือนกันเพื่อน
โอ้โหคุณดูดอกเลือดมาแม่
เสียงรอจัดอะ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
งโคตรถึก
เป็นไรพี่อาร์ต
แต่เราต้องยิงกันเองแล้วมั้งไหนวะ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
งานธนูอ่ะ
เพื่อนเอาของไปช่วยหน่อยดิเพื่อนเพื่อน
พี่ชายครับ
ธนูเหรอ
หน่อยมันเยอะอะเยอะอะ
เซตกำเปล่า
วีห้าด้วยไม่น่ากลับมั้ง
ธนู
พี่ชายที่เล่นกันบนตึกอะครับ
มาเซตเลยวะ พันนะเปล่า
ไปไปชวนเลยแล้วไอ้
มันซ่อนปืนนะเปล่าไป
ไม่ไหวเราเพื่อนอย่าไปเล่นเลย
ไม่น่ารู้อ่ะไม่ใช่ว่ะสับแล้วเนี่ยเฮ้ยพันพี่อาร์ตพี่
ได้ไง ไป เอาดิส่วนดิเอาไปไหนอะ
ตายเหรอไอ้สวยสวยจะตายอะไรตายอะไร
ตายตาย
ใครวะที่เราเปล่า
เอาทุกเม็ดพี่อาร์ตโอ้โหไม่เข้า
โอ้โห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 
ไม่เข้า พี่อาร์ตดูจากทรงก็ไม่เข้า ดูจากทรงแล้ว
โอ้โห
โหพี่คนนี้
โอ้โห
โอ้
ไปแตกไปแตก
ดูจากทรงแล้วยัง
อะไรอ่ะโอ้ยิงไม่เพิ่งปั๊มยาเองไอสัตว์ยิง
บอกกินหัวเพื่อนเพื่อนบอกกินหัวหัว
พี่ชายพี่พี่น้องพี่น้องพี่ชีป่ะครับ
ไปหัวทุกเม็ดอ่ะ
ขึ้นเลยไปขึ้นเลย
ที่เล่นโมซินนะครับ
อ่ะไปไปไหนไม่เอาไม่ขึ้น
เอ้า
ตายห่านะ
เอเราเอสสี่เองพี่
เออไม่พี่พี่ใส่หัวตัวหัวเก้าห้าเฮ้ย
ไม่ใช่ ใช่แล้วผมว่าผม
เอาเหรอ
ตัวหัวไอ้ห้า
น้องพี่ชี
ไอ้เหี้ยไม่งั้นกูไม่ตายไม่งั้นกูตายแล้ว
เอาเหรอ
เพื่อนเดี๋ยวลงไปเติมน้องผม
ทุกเม็ด โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้
ไปเลยไปเลย ยิงอยู่นะยิงช่วยอยู่
โอ้ตาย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 
ไปแล้วยิงไม่เข้า
โอ้
ไม่ครับ
เลย
พันมาใครจะไหวใครไหวไปก่อน
เฮ้ยเล่นไอ้นี่เลยเล่น เอส ห้า เลยไปแล้วก็ตัวหัว
ไม่น่าเอสี่
เอสหก นอนนอนบอกให้มันนอน
พี่ใช่กุลพี่ใช่กุลคาแมนไหมครับพี่
ไปไปไป
ไอ้สองตัวนี้ทำไม่สับกูให้ตบปากเลย
เรางั้นเราโดดหลังตึกเลยไหม
เฮ้ยเราขึ้นดาดฟ้าดิขึ้นดาดฟ้า
เอา เอา
โอเค
ไป
อ่า
คุณอาศินะเท่ากันเหลี่ยมอยู่แล้วใครๆก็รู้
ฮะ ดาดฟ้าดิครับรออะไรอ่ะเจอแน่เซ็ตละร้อยห้าสิบบาทเห็นอยู่ในกลุ่ม
โทษทีพี่ที่ผมพูดมากเพราะว่า
เอามาแล้ว
แถวด้านบนผมมัน
เขามาแล้ว
มาดิ
เสียงไล่หลังผมมาแล้วพี่
กลัวกลัวเจอกูแน่
โกโก้กลัวโกโก้ครั้งโอ้ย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 
กูไป อุ้ย
โอ้ยตายแล้วนี่
ตายเหรอแรงเหรอ
แรงพี่แรงมาก
เฮ้ยเอ็งเล่าไว้เอ็งเล่าไว้เล่าไว้
ไปอ่ะและตัด
เล่าไว้เล่าไว้เล่าไว้
ผม
ไม่ตายนะพี่ผมบอกก่อน
ฮะ
ถ้าเกิดพี่จะลงไปยิงผมว่าไม่ตายว่ะ
ใช่เหรอเอ็งเอ็งบอกแรงไหมเหรอ
ต้องรอไปหลังตึกอ่ะ
เฮ้ยเอ็งเอ็งวัดนะเอ็งวัดนะเอ็งเคยเคปะหนึ่ง
ให้ผมขับไอ้ถกเลยเหรอ
เออเอ็งหกเลยหนึ่ง
เดี๋ยวนึง
สองสามเอาเอาเอา
เดี๋ยวเขาไปเอาแล้ว
แตก
ไป ได้ครบป่ะพี่ได้ครบป่ะ
แตก ได้ครบได้ครบได้ครบ
เออ อ่านชื่อดิ
เฮ้ย
มาดิ
โมเต้นคนรวย
เป็นร้อยห้าสิบ
พ่อมึงเหนื่อย
เอ้ย
ฟรีฟรีฟรีเออแอดให้มารีวิวนะครับดู
คนรวย
ยิงยิงแป๊บเดียวตายนะครับทุกคน
พี่
เฮียมาดิเตกไอ้
โคตรแรง เราต้องมาหนึ่งหนึ่งนะเพราะว่าเขา
คันเลยเหรอ ตังออกอ่ะพี่ไปเติมอ่ะ
มันนานอ่ะนาน ใช่ใช่มามาไอ้ trade เซตเปล่าจะได้ไม่ไอ้นี่ มัน trade ได้ปะ ไปไปไป ไปนะครับสุดหล่อแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกันเดี๋ยวไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ
เฮียกูตกใจหมดกูนึกว่าโปรไอสัตว์
โอ้ยมันปืนบวก damage นะ
ไม่ไม่เอสหกยิงกูตาย
ไม่คุยนะ โอ้คมแบบนี้เล่นคนเดียวเลย โอ้โหถึกจังวะ ผมต้องยิงหัวทุกเม็ดอ่ะ
โหคมแบบนี้
เฮ้ยกลัวกลัว เฮ้ยกลัวกลัวกลัว กลัวคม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  คมมากคมมาก แต่เซิร์ฟมันเอ้ยผมว่าโมซินเนี่ยยิงมันมากเลยนะครับ อุ้ยจะมืด เป็นไงพอ โอ้ไม่เพิ่งปั๊มยา โอ้คมไปแล้ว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  ไปแล้วมาวัดเลย แตกอืมฮ่าฮ่าฮ่า ทุกเม็ดทุกเม็ด ผมว่าต้องทำพรุ่งนี้อีกปะ ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าคนมันไม่มีบวกเลยนะตอนเนี้ย ก็พุกหน่อย้ไม่ใช่ชุดเดียวไม่ไหวนายคมอ่ะ
โอ บ้าเหรอ
ไอ้ยงั้นงั้นผมรอเพื่อนนายก็ได้งั้นผมรอเพื่อนนายมา
ยังคมเมื่อพี่ พี่คมกับผมอีก
ไม่เอาไม่เอา
พี่คมกับผมอีก
เล่นไม่เป็นโมซี่เล่นยาก
ขอคือ
ได้ไหมล่ะงั้นงั้นผมรอเพื่อนนายมาเลยดีกว่าผมค่อยบวก
เอาเพื่อนผมไม่มีเซนไง ก็แตกพี่ไปเซนยังไง
อ่ะงั้นงั้นผมดีให้ก็ได้ครับสุดรอ
โอ้โห อะไรอ่ะ
เอาไหม <laughs> ต้องเล่นข้างในนะข้างนอกผมไม่ไหววะ
แต่ด้านในอย่างเดียวเลย
เอ้ยขอหน่อยล่ะ โอ้โหดูดิถ้าข้างนอกนี่ตายแล้ว โอ้โหคมจังวะ
พ่อมึงเกิดพี่จะไปปก
โอ้โหคมคมเกินดูดิ ไอ้กูทุกเม็ด ต้องรอต้องรอต้องรอเขาดันนะครับผมดันเยอะละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดใหม่ดิ
ครับ
วายเฮียมือ
ฮะ
กลางเวรปะวะปอกไปทำงาน
ฮะ
แบบ
คางเวนคือใครวะ
ไม่น่าใช่หรอก
ผมบิ๊ก
บิ๊กไหนพี่
บิ๊กตู่ <laughs> อุ้ยพากูขำไหมอ่ะเอ้า โอ้ยังไม่โดนเลยว่ะ เออ เฮ้ยสลัดใส่กูด้วย เฮ้ยเกือบตาย อืม โอ้ย คมคมคม โอ้เขาเพิ่งปั๊มยาเองอ่ะ อุ้ยคอมปิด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  โอ้ยังไม่โดนเลยว่ะยิงโดนแต่ตัวละ ผมพลาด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  เอาใหม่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  น้ำตาไหลน้ำตาไหล โอ้ยแม่งเอ้ยน้ำตาไหลจริงเนี่ยทุกคน แม่งทำไมชุดสองมันถึงจังวะ เอาวัด ไหนวะครับ โอ้มันก็คมเลยเนี่ยใครบอกไม่คม โอ้โหมันยากเกือบไม่ติด มามุมซี เฮ้ยแม่งเอ้ยเสียงกูสั่น เขาไอ้ที่นี่คมมากคมแบบ เดี๋ยวนะ พลาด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  ผมเริ่มเหนื่อยละแม็กเดือสิบสามอัน แม่งหมดโอ้ยบวกต้องนานแม่งเอ้ย
ขอหน้าสักตาดิพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหว เอาข้างหน้าก็ได้ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ไม่ไหวได้ไง คมก็คมบอกไม่ไหวได้ไง
ไม่ไหว โอ้ย แม่งตายยากจังวะ ผมว่าต้องเล่นตรงนี้แหละเอ้ยไม่เอาไม่เอาตรงนี้ดีกว่า เออได้อีกเซตเว้ย
เด็กๆไปน้อง
ก็มานี้แล้วกันทุกคนก็ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับอาจจะพี่ๆอาจจะน้อยนะแต่ ก็มานี้กันบ๊ายบายไปชมคลิปหน้า